กัดกันอีกแล้ว ทะเลาะกันอีกแล้ว บางตัวก็ไม่อ่าน ส่วนนี้คือสวนที่ ก็จะมารีวิวต้นราสเบอร์รี่ที่ได้รับมาใหม่วันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นราสเบอร์รี่ที่เรากำลังจะมาทดลองปลูกกัน ผลจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะพามารีวิวตอนที่ต้นน้องกำลังโตนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาวันแรก จะพามาเปลี่ยนต้นราสเบอร์รี่นะคะ ลงในกระถางนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะที่เรา ได้มาจากเพาะปลูกค่ะ ก็เดี๋ยว พามาลองปลูกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เตรียมกระถางนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าว แล้วก็ เราจะ ใช้สารเนลาตินนะคะ ที่อยู่ในขุยมะพร้าวนะคะ เอาออกให้หมด แล้วก็ ที่เขาใส่น้ำกันนะคะ อันนี้เราก็เอาขุยมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็บีบออกเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็หมักเป็นประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆก็ได้ค่ะ นี่นะคะ หรือหมักนานกว่านี้ก็ยิ่งดีค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียม ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแห้งนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้ แล้วก็จะมีดิน แล้วเราก็ จะมาเติม ต้นราสเบอร์รี่ลง ในกระถาง ขั้นตอนในการหยิบราสเบอร์รี่ขึ้นมานะคะ ก็ เราจะใช้มือนะคะ ประกบ ใช้ประกบแบบนี้ แล้วก็คว่ำ นี่นะคะ ตอนนี้คือรากเขาเยอะมาก เราจะเห็นปุ๋ยสีเหลืองๆ อันนี้ก็คือปุ๋ยออสโมโคที่ทางร้านเขาได้ใส่มาค่ะ แต่เราจะไม่ใช้ปุ๋ยออสโมโคนะคะ เราจะใช้เป็นปุ๋ย พวกมูลสัตว์นะคะ แล้วก็เติมดินเข้าไปเลย นะคะ ต้นราสเบอรี่ เห็นมีเมล็ดด้วย ขาวจั๊วะมองไม่เห็น เราจะเลี้ยงน้องให้โต อีก ก่อนนะคะ รากเดินเต็มกระถางแล้วเราก็จะค่อย เอาลงในกระบะ นะคะ ใช้ประมาณนี้ดินผสมขุยมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ แล้วอีกหน่อยเราเติมไปก่อนแล้วเราก็ค่อยมารด ด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะสังเคราะห์ด้วยแสง เติมสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะมาใส่ปุ๋ย ตอนย้ายกระถางอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้า ต้นราสเบอรี่ใบเขาก็จะมีแบบ ใบเขาจะใหญ่กว่าต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะแล้วก็ ใบเขาอ่อน กว่าแล้วก็บางกว่า เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราจะพาไป เดินดูต้นแบล็คเบอร์รี่ที่เราได้ปลูกเอาไว้แล้วตอนนี้ก็คือมี3ต้นแล้วแต่ว่ายังไม่มีผลนะคะเดี๋ยวพาไป ดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะที่ ได้ลงในดินแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ติด รากก็ติดลงดินแล้วนะคะอันนี้เราก็เพิ่งใช้กระบะนะคะกระบะไม้ มาตั้งแล้วก็เอามาประดับแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะ ป้องกันดินล้นออกมานะคะข้อดีในการใช้กระบะไม้ก็ กั้นดินไม่ให้ล้มไม่ให้โค่นนะคะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกุหลาบกันนะคะถ้าเกิดแบบนี้นะคะก็จะรากเขาก็จะเยอะเนาะเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นกระบะไม้นะคะมา เอาไว้เหมือนกันนะคะจะได้กั้นดินด้วยนะคะนี่ วันนี้นะคะเราก็จะพามา ย้ายกระถางลงในกระถาง
วันนี้นะคะเราก็จะได้ทำการย้ายกระถางของต้น
ย้ายลงในกระถาง สิ่งที่แรกนะคะที่เราต้องเตรียมก็คือ
ดอกนีออนแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้คือรากเยอะมากๆเลยคือแบบ
ดินหมัก ใบก้ามปู
โอ้ยแสงแรงมากๆด้วยตอนนี้
1 ถุง แล้วก็ อันนี้จะเป็น ปุ๋ย อันนี้เดี๋ยวเราจะมา คลุก ผสมดินกันก่อนนะคะถึงจะเอา กระถางนี้ลงได้แต่จริงๆเราก็ซ้อนกระถางแล้วแหละ หรือจะปลูกอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวมาดูกระถางนะคะนี่ก็คือ เป็นราก ของต้นไม้นะ เราก็จะ มาวัดดูว่าดินล้นไหม ถ้าดินล้นเราก็ เอาออกนะคะ เราจะไม่ใส่ถุงมือเพราะเรา ขี้เกียจ โอเค นี้ โอเค อันนี้ก็ เอาวัดอีกรอบ ประมาณนี้ โอเค ออกนิดนึง โอเค คือถ้าเกิดเราเสร็จแล้ว เราก็เตรียมดินถุง นี่จะเป็นดินหมักใบก้ามปู รู้สึกดินเขาร่วนซุยมากๆนะคะนี่ เราก็จะเติมดินเข้าไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอากระถาง เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เราก็เอาดินที่เหลือ เอามาใส่ลงไปในนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็เมย์ก็จะพามาปลูก ดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวพามา ดูดอกกุหลาบ นี่ก็จะเป็นกิ่งกระโดงนะคะ นี่ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือกิ่งกระโดงที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ เราได้ทำการบวชชีไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ได้ทำการสั่งซื้อมานะคะ ก็ เราก็จะซื้อต้นที่ ไม่มีดอกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเตรียมภาชนะคือกระถางแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขุยมะละเอียดนะคะ ขุยมะพร้าวละเอียด แล้วก็ดินหมักใบก้ามปูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะซื้อแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจเพื่อนๆเลย แล้วก็เราก็จะมีมูล นี่นะคะ ก็จะเป็น ปุ๋ย ขี้หมูหรือเปล่า อ่ะ ต่อไปเราก็จะเทดิน ลงไปในนี้นะคะ นิดนึง จากนั้นเราลองมาวัดลงในกระถางก่อนนะคะว่า หนาไปไหมนะคะ ถ้าหนาไปเราก็ เอาดินออกบางส่วนนะคะเพื่อนๆ โอเค เราก็วัดลงอีกรอบนึง ถ้าเยอะไปเราก็ เอาออกอีกหน่อยนึง เราไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อาจจะแบบมือ เลอะดินแน่นอน เราก็จะเหลือดินไว้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็ วัดลงอีกรอบหนึ่งโอเค
พอเราปลูก ดอกไม้เสร็จนะคะ เราก็จะ มาลงผัก กระหล่ำปีต่อนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำการลงแปลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการปลูก ดอกไม้ของเมย์แต่ว่า เมย์อาจจะถ่ายไม่ครบนะคะ เพราะว่า เมมเต็มนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะใน EP ต่อไป ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตพืชผักสวนครัวใน Greenhouse นะคะ ส่วน Greenhouse นะคะที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น ที่เราผูกมัดเอาไว้นะคะ คือซิปแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องถึงการมี Greenhouse แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนผ้าใบด้วย เดี๋ยวฝากมาติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนพืชผักสวนครัวใน EP หน้า เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ